พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์ องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศและผ้าไตรถวายแด่พระเทพวัชรญาณเวทีณวัดป่าสมบูรณ์ธรรมอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลกค่ะ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรีเชิญสัญญาบัตรพัดยศผ้าไตรถวายแด่พระเทพวัชรญาณเวทีหรือว่าหลวงพ่อสมบูรณ์กันตะสีโลณวัดป่าสมบูรณ์ธรรมอำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก โดยมีนายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกให้การต้อนรับและหัวหน้าส่วนราชการคณะศิษยานุศิษย์และผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมในงานพิธีในครั้งนี้ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ์มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิตติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าพระราชทานสัญญาบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะให้พระราชวชรญาณเวทีเป็นพระเทพวชรญาณเวทีวิมลศรีลาจารย์วิปัสสนาวิธานทุราธรยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีพระราคาพระราชาคณะชั้นเทพฝ่ายวิปัสสนานุวิปัสสนาธุระนะคะสถิตณวัดป่าสมบูรณ์ธรรมจังหวัดพิษณุโลกค่ะ
อ่านี่ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับที่เมตตาลงมาในการเชิญพัดยศในครั้งนี้นะครับ